น้องเพลงพิณสวัสดีค่ะ หนูไปลี่หยังอยู่หั่นหนู หนูขโมยหยังมา จังล่ะพี่น้อง ไปขโมยเส้นข้าวปุ้นแห้งมาแล้วไปลี้เข้าแจพุ้น เอาไปเก็บลูก เอาไปเก็บค่ะ ไปฉีดวัคซีนมา ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ไปซื้อขนม เยอะแยะหลายสิ่งอย่าง เอาไปเก็บหนูไปเก็บค่ะ นอนเล่นหัวกะตื่น เก็บค่ะลูก เอามาจากไหนเก็บค่ะ เอามา ขวดน้ำร้อนแหละ เก็บเส้นขนมจีนค่ะ เก็บไว้เร็ว ป๊าป๊าจะมาแล้ว ไม่กิน ปิด เอาเก็บ เก็บ โอ้ย เก็บ เอา เก็บ กินไม่ได้ โนโน เก็บ เร็วๆ มันฮ้อนอยู่นี่ มันฮ้อน เหงื่อแตกว่าละคุณเห็นบ่ เอาเก็บ เก็บเร็วๆ แม่ๆ จะพาไปดูป๊าป๊าเนี่ยเร็วๆ โอ๊ย <laughs> ก็ได้สุดน่ารักแท้หนู ฮะ เบิ่งเอามานี่ ขอหน่อย มา มา อ้าว พี่เอ้ย พี่เอ้ย มา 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 แม่จะปิดไฟแล้ว มาค่ะ มาขนมหนู มีขนมเร็วๆ มาขนมค่ะ มาขนมดีกว่าเนาะ หนูมีขนมนะ ไหนขนมอยู่ไหนคะ นี่ ขนมนะคะทุกคน ขนมที่น้องพิณกินเป็นประจำ แบบออร์แกนิกสำหรับเด็ก แกะ นี่ใครแกะให้ทีนี้ นั่งเร็วนั่ง เออ นั่งจ้ะ จ้ะ จ้ะ มาแม่แกะให้ แม่แกะให้ มันสิแกะเองวะ โอ๊ย อ่ะ แกะได้ โอ้ย แซ่บ แซ่บปะคะ แซ่บปะคะ โอ้ย เหงื่อคือแตก ฮ้อนแฮงพี่น้อง เปิดแอร์ เปิดพัดลมกะบ่เย็น แซ่บปะคะ นั่งกินดีๆ ค่ะ นั่งกินค่ะ อ่ะ นั่งลงจ้ะ นั่งลง เออ ได้แล้วก็นั่งนะคะ อ่ะ นั่ง ไปนั่ง เฉย โอเค บ๊ายบายหน่อย จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยๆ จ้า เพลงพิณจ๋า ลิจ้าจ้า เก่งมาก เดี๋ยวแม่นุ่นไปทำแนวกินก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ